ตายด้วย
บางโตลูกตะตีขายโรตีอยู่ดอนตุ
มาทำล้อเล่น เห็นเป็นคนโง่
พี่พูดเรื่องอะไรของพี่เนี่ย
เจ้ากลับบินโพงไกลพี่ มาเผยท่าแท้ แปรไต ไปลักคนขาย โรตี
โอ้ยเป็นไงเป็นไง
พี่เอาเรื่องอะไรมาว่าฉัน พูดอะไรของพี่เนี่ย
อยู่แค่3 เดือน
อย่าพลังเพ้อ เลยนะพี่
หัวเราะ
พี่ลงมักกะโรนีร้านไหน
นะ
มักกะโรนี
อร่อยซะด้วย ว่าแต่คนอื่นเขา
โรตีกับมักกะโรนีจะตีกันแล้ว
มันคงใช่ใหญ่
เอา
อร่อยกันใหญ่ ร้านอยู่แถวไหน กันแล้วนี่ คงเป็นของถนัดถึงได้จัดหนัก อร่อยมากที่น้ำมักกะโรนี
โอ้โห
ตายแน่วันเนี้ยเขาตีให้ตายกันไปข้างนึง
มึงว่าระหว่างโรตีกับมักกะโรนีใครจะแพ้ใครจะชนะ
อยากกินโรตีสายไหมก็ไม่บอก พี่ก็ทำเป็น ไปทำศึก3 เดือนน้อยพบกับบังเหรอชอบบังใช่ไหม
พี่มังสีชาติ
ชอบบังแหมคงจะบังกันมิดเลยสิท่า
พี่จะว่าฉันมากเกินไปแล้วนะ
พี่นพคะ
พี่เอาเรื่องอะไรมาพูด
รับรางวัล
บังที่ไหนกันฉันไม่เห็นจะรู้เรื่องเลย
ไม่ได้ยุเลยนะจันจิราเอาให้ตาย
รับรางวัลด้านซ้ายมือองนพรัตน์นะครับรับรางวัลด้วย ตอนนี้ครับท่านประกาศด้วยเราปิดรับรางวัลแล้วครับท่าน
อ๋อ นั่นไงนั่นไง
โอ้
นี่ใช่ไหม
ใช่
อะไรนะน้องเนย
ยายเนย น้องเนย
น้องเนย
นี่เดี๋ยวน้องเนย
ขายมักกะโรนีอยู่ชัยนาท
นี่ป้าน้องเนย
อันนี้ใช่ไหมอ๋อกบเกลือนกบเกลือนเหรอ
เดี๋ยวมึงดูกูเดี๋ยวมึงดู
เอาจัดกัน
ไม่อยู่บ้านหลายเดือน
กูอยากดู
อาจมีเล็กมีน้อยเดี๋ยวนี้ทำตัวแบบนี้ใช่ไหม
เอา
เดี๋ยวกูจะด่า
ถ้าอย่างนี้
ให้หายท้องเลยดีกว่า
ทำไม
ให้ฝาตาม
มีเรื่องอะไรไหนพูดมาสิ ทำตัวแบบนี้ได้ไงบอกความจริงใช่ไหมเดี๋ยวนี้น้องเนยคือใครฮะ ฉันบอกว่าน้องเนยเป็นใครฮะเดี๋ยวนี้ทำแบบนี้เอาชี้หน้าชี้หน้าบอกว่าอย่าชี้ไม่ชอบไม่ชอบคนชี้หน้าอย่าชี้อีกฮะจะพูดอะไรอ๋อพูดแค่นี้จะเถียงจะเถียงเหรอฮะฮะทำไมอยู่กันมาตั้งกี่ปีไม่เคยอะไรเลยฮะ
นี่
หายใจทางไหนเนี่ย
ใช่มึงจะเปิดโอกาสให้ผู้หญิงพูดมาสิ ลูกผู้ชายเอาเปรียบเพชรมึงพูดคนเดียวเลย
มึงได้ยินกูด่าเมียกูไหมเนี่ย
ฮะ
มึงได้ยินกูด่าเมียกู
กูรอฟังอยู่เนี่ย
ฮะ
กูรอฟังอยู่
ไม่ได้ยินใช่ไหม
โอ้ย
เดี๋ยวจัดให้
ทำไมมีอะไรไหนพูดมาสิทำไมน้องเนยเป็นใครบอกมาเดี๋ยวนี้จะบอกไม่บอกฮะเดี๋ยวนี้ทำตัวแบบนี้เหรออ๋อ
เอา
อายุมากแล้วยังไม่เว้นไม่เว้นไม่หยุดไม่หยุดใช่ไหมฮะทำไมอ๋อพูดแค่นี้จะเถียงเหรอจะเถียงจะเถียงไหมฮะ
โอ้โห นี่กูเชื่อแล้ว
หัวจะแตกไหมเนี่ย
กูเชื่อแล้วที่พี่เบิ้มบอกว่านอนไม่หลับทั้งคืน สงสัย โล เอาตัวนี้ ไม่เฉลิมชัยอย่างนี้แหละ เดี๋ยวนั่งไง
ไม่ยังไม่เข้าข้างเลย
เดี๋ยวแม่เขาซื้อให้ใหม่
เหรอ
ยังไงจะพูดอะไร
เอายังเลย โอ้โหคนไรดุจริงๆเว้ย
มันซะแล้ว
มึงได้ยินกูด่าเมียกูไหม
กูยังไม่ได้ยินสักคำหนึ่งมีแต่เมียมึงจ่อยจ่อยคนเดียว
ไม่ต้องได้ยินหรอก
นั่น
กูด่าไม่ทันมันวะ
มึงน่ะเล่นเหมือนชีวิตจริงๆเลยนบ ด่าคนเป็นที่ไหนแล้วไม่เคยด่าใคร
กูด่าไม่เป็น เต็มที่ก็ถีบเลยแหละ
นั่นไงอยากด่าอีกเว้ย โอ้ยมึงด่าดีกว่าว่ะ หาถีบเลย
ดิมานี่ก่อน
อันนี้น่ากลัวซะแล้ว อะไรของพี่เนี่ย
เดี๋ยวอะไร
ทำไมจะทำอะไร
อะไรมักกะโรนีอะไร
พี่พูดอะไร พี่มาถึงพี่ก็มาว่าฉัน
ทำ
ไอ้บางไหนฉันไม่เห็นจะรู้จักเลย
ทำไมบังขายโรตี อยู่ตลาดดอนตูม
พี่พูดอะไร
บังโตเป็นหลานบังโกติอะไรไม่รู้เนี่ยมึงว่าอะไร
เป็นลูกบังตี
ลูกบังตี
พี่อะไรมาพูดฮะพี่มันสีชาติพี่ก็รู้ตั้งแต่ไหนแต่ไรไงจะกินโรตีเป็นที่ไหนเล่า ถูกแล้ว
เอาลิเกพอฝนตกก็เริ่มสับสนเลย
ฝนไม่ตกไงพี่อย่ามาพูด
แล้วเจ้าไปเอามักกะโรนีอะไรมาจากไหนกินเป็นที่ไหนกินเป็นบะหมี่เหลืองเนี่ย
ก็พี่เขียวบอกฉันนี่
โอ้ยกูบอกจริงนั่นแหละแต่กูลองใจมึงสองคนดูว่าจะรักกันจริงไหมถ้าเกิดกูบอกเมียมึงปุ๊บอ่ะเมียไม่หึงเมียมึงไม่หวงเมียมึงก็ไม่รักมึงเมื่อมึงไม่เมียมึงไม่รักมึงกูเป็นเพื่อนมึงกูก็จะเอาเมียมึง
มึงฆ่าศพกูไปก่อนนี่
เอาอกเอาใจ ล้อเล่นล้อเล่น
เรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องคอขาดบาดตาย ถ้าผัวเมียเขาเลิกกันเพราะความสนุกของมึงสองผัวเมียเนี่ยมันคุ้มกันไหม
กูไม่รู้นะ
ใช่
กูเนี่ยเป็นทหารมึงน่ะอยู่ใต้อานัตกูมึงทำแบบนี้ถือว่า ไม่ให้ความเคารพนับถือกันเพราะฉะนั้นเรื่องนี้มันเป็นเรื่องใหญ่ขอลงโทษมึง
มึงจะลงโทษกู
จัดการให้ฉันด้วย พี่พูดมาล้อเล่นกับฉันแบบนี้ได้ยังไง
มึงมาทำให้เมียกูโกรธ เพราะฉะนั้น กูจะขอลงโทษมึง
ลงโทษ
วิ่งรอบห้องน้ำวัดท่าการร้อง300 รอบ
นั่นไง วิ่งที่อื่นได้ไหม
ไม่ได้
ถ้าเกิดวิ่งหน้าห้องน้ำกูไปเจอก็ไอ้ลิเกที่เฝ้าห้องน้ำล่ะ
คุยกับมันไปเลย
คนอะไรไม่รู้สวยกับกูอีก
เท่านั้นไม่พอ วิ่งอย่างเดียวไม่พอ
ทำไม
มึงระหว่างที่วิ่งต้องร้องไปด้วย
ร้องยังไง
เข็ดแล้วครับผมไม่ทำแล้วครับ
เข็ดแล้วครับ ผมไม่ทำแล้วครับ
ใช่
เข็ดแล้วครับผมไม่ทำแล้วครับเอาเข็ดแล้วครับไม่ทำแล้วครับเข็ดแล้วครับ
พี่ตาม
ไม่ทำแล้วครับ
ฝนที่ตกทางโน้น
นั่น
หนาวถึงคนทางนี้ ยังอยากได้ยินทุกเรื่องราว ทุกเรื่อง ข้างในมีใคร อยู่เปล่า
ใครมาปล่อยนกเขาแถวนี้เสียงจุกรู
เอาเด็กมาส่ง
เฮ้ย เดี๋ยวก็ไปดูก่อนใคร
ดูดิไปดู
พ่อค้าอะไรมาขายของไม่รู้
ธรรมดาแล้วต้องมีคนนี่เป็นยังไงล่ะ
ไป
เฮ้ยมึงอย่าเพิ่งมาถูกต้องตัวกู
โอ้โหพระบาท
กูไปรับมาลัยก่อน
นั่นตอนนี้ได้เวลาแล้วครับท่านเนื้อคู่ก็จะคล้องพวงมาลัยกันแล้ว